โอเค ก็ EP 63 แล้วค่ะ วันนี้มาลองทำสติกเกอร์ขายบน Redbubble กัน ใช้ AI Image นะคะ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวเนี่ย น่าจะเอามาประกอบกับ text หรือว่าอะไรสักอย่างให้มัน unique มากขึ้นนะคะ เพราะว่าภาพ AI เนี่ย ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมใช้prompt ปรับนิดเดียวอะไรแบบเนี้ย แล้วอีกอย่างคือพยายามตรวจสอบแล้วว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้ว Redbubble นี่มัน not allow AI ไหม หรือ ban AI ไหม เขาก็ไม่ได้ออกมาเป็นแบบ 100%นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยอย่างบางที่เขาบอกว่าไม่ได้จำกัดว่าขายภาพ AI ไม่ได้นะ แต่ว่าเราก็ยังต้องเลี่ยงพวกเรื่องของลิขสิทธิ์ให้มากที่สุดเนี่ย คือมันก็จะมีคำถามมา แต่ก็เห็นมียอดขายบ้างเหมือนกัน ว่า เอ๊ะ บางคนก็คือขายภาพ AI บน Redbubble ได้ คือถามว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขาขายได้คืออะไร สติกเกอร์นะ เท่าที่เห็นเลยนะก็คือสติกเกอร์ เพราะฉะนั้น มาดูวิธีกัน วันนี้ทำแบบง่ายๆค่ะ ก็อันดับแรกเลย ก่อนจะขายอะไรสักอย่างเราต้องไป Research Market ก่อน ก็เข้า redbubble.com ก่อน อันนี้คือหลังจากที่เราสมัครแล้วนะ สมัครขายอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ถ้ายังไงก็เข้า Redbubble แล้วลงมาด้านล่าง แล้วก็เลือกตัวเนี้ย Sell Your Art เนี่ย แล้วก็สมัครไป อะไรเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนแล้วเราเลือกสติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์เสร็จเนี่ย ก็คือให้ได้ไหม หรือจริงๆใช้วิธีว่าลอง search แบบ search สติกเกอร์เฉยๆค่ะ มันจะมีผล search ขึ้นใช่ไหมคะ คราวนี้ให้เราเลือกตรงเนี้ยขอขยายหน่อยเป็น best selling นี่เรียบร้อย คราวนี้ best selling ก็จะบอกว่าเออสติกเกอร์ไหนมันขายดีบ้าง คือส่วนใหญ่ถ้าสังเกตมันจะมีแบบพวกเทคมาประกอบหรือว่าเป็นแบบภาพง่ายๆเนี่ยอย่างอันเนี้ยวาดง่ายมากเลยนะ คือลักษณะนั้นค่ะ หรืออย่างเนี่ย อันนี้ก็วาดง่ายๆ ใช้ Procreate ใช้วาดเป็นเวกเตอร์ อะไรเงี้ย เป็นโปรแกรมวาดภาพทั่วๆไปได้ หรือแบบสีน้ำก็ยังได้ แต่เซนสติกเกอร์ส่วนใหญ่อาจจะต้องมีขอบขาวหน่อยเนี่ย คือจริงๆเขาไม่ได้วาดอะไรแบบแปลกๆมากนะ แต่ว่าพวกนี้คืออาจจะอยู่มานาน เราอาจจะสู้เขาไม่ไหวนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกอันที่คีเขาเรียกคู่แข่งน้อยๆค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าเรา search สมมตินะ สมมุติว่าเราลอง search เอาเฉพาะสติกเกอร์เฉยๆ เนี่ยพอลอง search cat สังเกตไหมมันมี suggestion ขึ้นมาคือมีอะไร Smurf cat keyword นี้น่าสนใจนะ มันแปลกดี black cat เนี่ยสมมติเราเลือก black cat ใช่ไหม black cat ในสติกเกอร์มีเท่าไหร่โห200,000ยากมากที่จะมาโผล่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือพยายาม จริงต้องบอกว่ายังไม่เคยทำ market นี้จริงจังเหมือนกันค่ะแต่แบบว่ามันทำไม่ยากมากนะเนี่ยก็คืออาศัยการถมเข้าไปแต่ว่ามันน่าจะขายยากกว่าพวก mesh พวกอะไรพวกนี้เยอะเลยฉันคือถ้าเราดูแบบเนี่ยอันนี้ที่เขาขายดีๆแล้วสมมติเราสมมติว่าอันนี้มีสัก 5,000 สมมตินะหรือ10,000อันนี้น่าจะพอแข่งไหวหรือจริงๆหลัก 3-4 พันนะคะคือถ้าเทียบอย่าง TPT Teacher Pay Teacher นี่ส่วนตัวเราเองจะเลือก niche ที่ keyword หรือจริงๆคือคู่แข่งไม่เกิน 3,000 ถ้าเป็นไปได้สมมติเราเลือกอ๋อเราจะทำ black cat ใช่ไหมเราก็ไปเลยไปที่ Midjourney นี่เข้า Discord นะคะ นี่ก็ใช้ อันนี้ใช้ prompt ธรรมดา จริงๆใช้ prompt ตัวเนี้ยนี่ black cat and white นี่ใช้ black and white cat in the style of simple cartoon sticker isolate on white background คือทำไมใช้ isolate on white background มันตัดพื้นหลังได้ง่าย คือพอทำเสร็จใช่ไหมทำอันนี้เสร็จแล้ว อย่างสมมติ เราได้รูปนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้มาแล้วเนี่ย พอดาวน์โหลดมาเนี่ย ภาพแรกเลยที่มันเป็น PNG ภาพแรกเนี่ย มันจะประมาณ 1024คูณ1024 แล้วเราก็จะเอาภาพเนี้ย upscale ก่อนแล้วส่วนตัวใช้อันไหน ส่วนตัวใช้ตัวนี้ Topaz Gigabit AI ถามว่าทำไมใช้ตัวนี้ เพราะว่าเวลาทำภาพส่งขายใน Adobe นี่ใช้ทำทีเป็นร้อยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่มันจะเร็วมาก ก็เรา upscale มัน4เท่าอ่ะ ให้ได้ประมาณเนี้ย4เท่าไหร่นะ มันจะเป็น JPEG ก่อน upscale เสร็จจะประมาณ 4096คูณ4096 เสร็จแล้วก็ใช้Photoshop หรือจริงใครจะใช้อะไรก็ได้ จะเป็น Canva ก็ยังได้แบบ เอามาตัดพื้นหลังออกค่ะ วิธีการตัดก็ใช้ตัวนี้ เลือกเป็น remove background นะแล้วก็แบบ คือถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะต้องมา die cut ไอ้พวกเงาอะไรเงี้ยออกให้หมดเนี่ย แต่แบบบางทีตัดก็ต้องใช้เทคนิคการตัดหน่อยนะคะ ว่าจะตัดยังไงบ้างอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ใช้ตัวนี้ ส่วนใหญ่ใช้ tool เนี่ย Magic Erase Tool เนี่ย แล้วก็เลือกเป็น part part ไป อันนี้ก็อาจจะต้อง เอาแบบพวกเงาเงี้ยออกให้หมด คือทำให้มันเนียนนะคะ เนี่ยลักษณะเนี้ยออกให้หมดเลย บางอันต้องมานั่งแบบว่าเอาออกให้หมด เนี่ย อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะ เพราะว่าคือถ้าส่วนตัวถ้าจะทำส่งจริงๆมันสติกเกอร์จริงๆนี่คงจะไม่เป็นแบบภาพที่ generate จาก AI แบบ 100%น่าจะเป็นว่าเป็นภาพที่เอามาประกอบ text หรืออะไรสักอย่างให้มันแบบ funny มากกว่า เพราะส่วนใหญ่คือถามว่าสติกเกอร์นี่เขาเอาไปแปะคือทีนี้ก็แปะได้ทั่วไปแหละ แต่คือสติกเกอร์คือเพื่อความสนุก เราใส่แบบเพื่อความสนุกหรือว่าเขาเรียก human คือทำให้คนหัวเราะได้เนี่ย มี potential ที่จะขายได้ค่ะ เนี่ย สมมติว่าเอาออกเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อย export ภาพนี้เป็นPNG ใช่ไหม มันก็จะได้ภาพตัวนี้ออกมา เนี่ย อันนี้ upscale แล้ว ก็เป็น 40 อ๋อ นี่ upscale แล้วก็ crop ด้วยค่ะ ให้มันเล็กลง จะได้แบบไม่งั้นอันนี้มันใหญ่ไป นี่ก็ crop ลงเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่ 2 2 9 3,000คูณ3,500ประมาณนะ นี่คือแบบ ให้ดูคือต้อง crop ด้วยแบบว่าตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกอะแล้วก็เซฟให้มันเป็น PNG ซะจะได้เป็นภาพพื้นหลังออกมาเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยแล้วก็เซฟออกมา อันนี้พอดีทำแล้วก็จะไม่เซฟก็จะได้เป็นภาพตัวนี้ออกมา เสร็จแล้ว วิธีการอัปโหลดใช่ไหมคะ ก็เราสมมุติว่าเราได้แล้วเรียบร้อยเราก็ไปที่อันนี้ตัวอย่างพอร์ตเขานี่เป็น Black Cat เลยที่ขายได้เยอะๆ แล้วก็ประมาณ 827 ดีไซน์ ก็เลือกตัว ขอเลือกตัวนี้ก่อนเนี่ย แล้วก็เราอันนี้คือ Account ที่สมัครแล้วนะ แล้วเราก็เลือก Add New Work ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ Upload New Work แล้วเราก็เลือกภาพตัวเนี้ย ที่เรา upscale แล้วนะ ไซส์ต้องแบบน่าจะ 2,000 พิกเซลคูณ 2,000 พิกเซลอย่างต่ำค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายหน่อย คือจริงๆหนึ่งภาพเนี่ย ถ้าไซส์มันโอเคเนี่ย เราจะได้ Product ได้หลายแบบ แต่ว่าเป้าหมายเราคือสติกเกอร์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนตัวนี้ใหม่ ก็จะเป็น Funny Black and White Cat คราวนี้เทคนิคหาแท็ก คือบางคนอาจจะใช้โปรแกรมช่วย หรือใช้ tool ช่วย แต่ว่าเราใช้วิธีนี้ คือไปดูแท็กของภาพที่เขาทำแล้วค่ะ อย่างอันนี้คือ Kitty Cat ใช่ไหมอย่างนี้ Black Cat เราคลิกขวาแล้วเลือก Open in New Tab เปิดแล้วใช่ไหม ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมี เนี่ย sticker tag or product tag เนี่ย ก็ copy นี้มาหมดเลย copy ขวา copy copy เสร็จ copy เสร็จเอามาใส่ เอามาใส่ นี่ เอามาใส่ Notepad ไว้ก่อน แล้วก็จริงๆใช้ Excel ก็ได้ค่ะ ใช้ Excel ก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าแท็กนี่มันต้องคอมมาขั้นใช่ไหม เราก็ใช้ Notepad ช่วย เออไม่ใช่ ใช้อันนี้ช่วย นี่ใส่เสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใส่นี่คอมมาแล้วก็ copy ไปให้หมด เสร็จแล้วก็ใส่สูตรแบบนี้นะ เนี่ยเป็นการนี่เรียบร้อย แล้วเราก็ copy copy นะ เรียบร้อย ก็จะเป็นแบบว่าแท็กอันเดียวเลยนะลงไปข้างล่าง เป็นแบบหนึ่งบรรทัด แต่ถ้าใครแบบจะทำเป็นบรรทัดเดียวก็ได้นะ แต่นี่ลองเป็น 15 แท็กมาค่อยได้ 15 แท็ก เสร็จแล้วก็ค่อยเป็น description ได้ไหม น่าจะได้ description ก็เขียนไป funny funny black and white cat อะไรว่าไป ยาวๆหน่อยก็ได้ สมมติว่าใส่ไปแล้วก็ อันไหนที่เราไม่เอา เราก็เอาเนี่ยติ๊ก enable เนี่ยเป็น disable ซะเราจะขายแค่สติกเกอร์ นี่ มันจะมี magnet กับสติกเกอร์ที่ขาย อันนี้ก็ไม่เอา mousepad ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอาโปสเตอร์ไม่เอา หรือใครจะเอาก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าเราจะขายแค่สติกเกอร์ อันไหน enable ดูก่อนว่าเป็นสติกเกอร์ไหม ถ้าไม่ใช่ไม่เอา ออกให้หมด หรือใครจะขายอันอื่นก็ได้นะคะ ปิดเนี่ยออกให้หมด อันนี้ก็ไม่เอา เนี่ย คือเอาแค่สติกเกอร์ and magnet แค่นั้นแหละ อาจจะเข้าไป edit หน่อย ไหนนะ อยู่ไหน อึ๊บ เนี่ย ปรับ อะไรพวกนี้นะคะ setting แบบ margin margin ก็คือเพิ่ม กำไร ตรงนี้คือเราขายได้เราจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ก็อาจจะปรับลดได้แต่คือเหมือน default มัน 20% นะประมาณนั้นคือถ้าโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง อาจจะต้องเป็น digital art อันหนึ่งแล้วก็อะไรดี drawing ก็ได้ แล้วเราก็อันนี้อย่าลืม anybody นะคะ public optimize recommend แล้วก็ mature content คือพวก 18 บวก หรือแบบว่า content ที่ผิดกฎ เช่นสงคราม แอลกอฮอล์ ความรุนแรง อาชญากรรม อะไรก็ตามที่ไม่ใช่สิ่งราบเรียบหรือสิ่งปกติ แล้วก็ no ไปไม่ใช่ แล้วก็ I agree แล้วก็ save work มันก็จะอัปโหลดขึ้นแล้วก็ประมาณ 15 นาทีก็น่าจะออนไลน์นะคะ ก็วิธีการทำสติกเกอร์ขายง่ายๆ คือจริงๆสติกเกอร์เนี่ยเอาไปขายเป็นพวกลายสติกเกอร์ได้นะ แต่ว่าต้องไปศึกษาต่อว่ามันใช้ไซส์ไหนบ้าง แล้วควรทำเป็นประมาณกี่เซต กี่ภาพต่อหนึ่งเซตอะไรแบบนี้ต้องไปศึกษาต่อ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสวัสดี